สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีใจไปเที่ยวคาเฟ่กับน้องเรนโบว์กับน้องเดมี่นะคะผู้ใหญ่เยอะมากเลย ไปชมบรรยากาศที่ข้างนอก รถกันเลยนะคะ
โอ้ยไปดึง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  เรนโบว์ระวังนะ อุ้ยอุ้ย เรนโบว์มีใจ โอ้โอ้โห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  เจ๊โอ้โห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  อุ้ยเรนโบว์กระเด้งเลยเรนโบว์กระเด้งเลย เออเออ โอ้โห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 เล่นสไลเดอร์กับน้องเดมี่เร็ว ไป ลงมาเลยค่ะ อ่ะเล่นบอลเล่นมาค่ะ อ่ามาลูก มาเร็วอ่ะจับมืออ่ะมาเล่นบอลลงได้ไหมลูก อ่ามาโอ้ได้ค่ะ อ่ะไป <laughs> เดมี่มานี่ <laughs> มีใจ เรนโบว์ตรงนี้เร็ว สีฟ้า ลื่นลงมาเลย จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอจ้าเอเอาไปไปไปขึ้นสไลเดอร์ ดูเดมี่ดิดูเดมี่ดิ เดมี่ เออ
ต่อด้วยไปเล่นไฟกันเลยค่ะ สนุกมากเลย
โอ้โห อันนี้จะสร้างอะไรกันคะเนี่ย อันนี้จะสร้างอะไรกันคะ
ว้าว โทษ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  ระวังพี่จะเหยียบมันนะโดนท่อมัน
ตักเหรอ เอาปั๊มปั๊มทำเป็นปั๊มดิ ใจทำเป็นปั๊มอ่ะ แล้วก็คว่ำลง กึ๊บ แล้วก็เอาออก อุ้ย อุ้ย
จุดรถไฟ
<laughs> เดมี่
จุดรถไฟมีกลิ่นขี้แมวหน่อยไหม
เอาจริงปะ
เรียบร้อยแล้วสิบล้อตักแมวเรียบร้อยแล้ว
เจอแล้ว มี่เล่นไหมลูก
เฮ้ยหลุดหลุด
นะ ใจ
ยับ
ตัวอะไร
เราพังไปแล้ว
ดมด้วยดมด้วยหอมไหม
แย่
เหมือน
นี่
นี่ร้านอาหารหรืออะไรครับเนี่ย สั่งปูชุบแป้งทอดหน่อยได้ไหมครับ ปูชุบแป้งทอด อันนี้อะไรครับ เต่าชุบแป้งทอดมีไหมครับ นี่เจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านสวัสดีครับเจ้าของร้าน เดมี่จัง เดมี่จ๋าข้าวผัดเหรอคะ เหรอ เดมี่บอกว่าวันนี้ไม่เจอลุงก๊อกลุงก๊อก ลุงก๊อกหาย เออ
ใส่แว่น
สนุกสนานมากเลย นี่ต่างคนต่างทำงานกันนะ
มีใจถามทำ
นี่ถ้าเกิดเป็นบริษัทดีใจนะเนี่ยพนักงานไม่คุยกันเลยแหละ เออ ต่างคนต่างทำงานของตัวเองอะ โอ้เป็นบริษัทนี่เป็นอะไรที่มั่นคงมากเลยนะ อ๋อพี่ลำบัว
<laughs>
ไม่ใช่
ใจได้อะไรลูก
เออจะเอาให้น้อง <laughs>
เด็กน้อยทั้งสาม เจ้ามาจากที่ใดหรือ แม่เสื้อเหลือง แม่เสื้อผลไม้มาจากที่ใด เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ ข้าคือฤาษี เจ้าล่ะเจ้าเด็กน้อยชุดม้าโพนี่สโกลารี่เนี่ยมาจากที่ใดหรือ บ้านเจ้าอยู่แห่งหนใด เออป้อนลูกอย่ากินนะลูกนะ ขณะนี้สิบล้อเต็มแล้ว ยางจะแตกแล้วรีบออกไปส่งเร็ว สิบล้อยางจะแตกแล้วค่ะหนักเกินไป ประชาสัมพันธ์ถึงลูกค้าทุกท่านท่านใดจับเจอขี้แมวกรุณาดูแลความสะอาดของมือท่านเองนะ เดี๋ยวมีเอาออกลูกหนักเกินเอาตักออกดี อาจจะโบใส่เข้าไปอ๋อสูงแล้วภูเขาแล้ว
เย่ เย่
มันจะมี เล่นกับน้อง
พ่อเต่า
เออเล่นดีๆลูก อย่าทะเลาะกันพ่อแม่ได้มีเวลาพักผ่อนนะลูกนะ ไหนแล้วเราต้องตบลงไปตบหนึ่งสองสามตบฮึบเต่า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 มันมีสี่ขา
ปึ๊บ ไหนดูดิ
สี่ตีนเดินมามันทำหัวผมโผล่โผล่
เฮ้ย เฮ้ยมึงได้แล้วมีใจ
มันเหมือนไอ้นี่นะ มันเหมือนไข่สองฟอง
พ่อเต่ากลาง
เออพอใส่ได้
เราจะไปขึ้นเรือเป็ดกันเลยนะคะสนุกมากเลย
ดูนะคนไทย
อีกสักชั่วโมงรู้เรื่อง
<laughs> นู
น้องโต
่ น
bye bye เดมี่
เดมี่ ทำไมอัน
บายน้อง
อันนั้นเขาปั่นที่เดียวเหรอ
สองที่แต่พ่อปั่นคนเดียว เหมือนกันเลย
เดมี่
bye bye
เอาโค้ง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 แล้วโค้งตาม
คุณคือที่เลี้ยงเป็ดนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือของคุณเป็นที่เลี้ยงม้านะฮะ
ไหนอะ ไม้ไหน
ส่วนตรงข้างหน้านะครับมีวัวอยู่นะ
ตุ๊กแก
และด้านหลังก็มีไก่นะ และในเรือก็มีเด็กสองคนนะ กันแล้วจ้าเอ๋
จ้าเอ
ว้า
ฮัลโหล
แท็กหน่อยแท็กหน่อย
จะไปแม่น้ำไหน
พี่ไฟ
จะไปแม่น้ำไหน
yes go
เดี๋ยวตอนนี้จะชน
เฮ้ย บายเดมเอ่อนี่เดมโบ bye bye น้องเร็ว
นู่นมิจะไอ้เรนโบว์พ่ออยู่ไหน
เอ๊ะ bye bye น้อง
เรนโบว์พ่ออยู่ไหน
เฮ้ยพ่อมาแล้วเรียกพ่อเลยป๊าป๊านู่นป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเล่นไหม
ป๊าป๊า
สนุกมากเลยบอกป๊าป๊านะ เดินดัก
ต่อด้วยให้อาหารน้องเป็ดค่ะสนุกมากเลยไปเที่ยวอย่างนี้ทุกคนอยากไปเที่ยวไหมคะ
หมดแล้วเอาเอาอันนี้ลูกอ่ะมา ทิ้งขยะเลยค่ะ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอะไรเช็คแค่
มันไปแล้ว
ไม่มีใครคบกับเราเลย
มีใจพาน้องเดินเร็ว เออ
และวิ่งเล่นในสนามหญ้าแน่นอนนะคะแต่เราจะ ให้น้องเรมี่เดินจับมือมีใจสนุกมาก แต่ เป็ด ที่ คาเฟ่เต็มไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่ ได้เลยค่ะ
น้องไปสนามหญ้าปะ
ผ่านปอบไหม ผ่านปอบไหมปอบอียิปต์
มา อ่ะมีใจพาน้องไปสนามหญ้าปะ
แล้วน้องไม่ต้องเอาอาหารที่ไหน
ไปเลย
นี่เป็ดร้องหรือคนร้อง อ่าลงเลย
ขี้เป็ด
นี่ก็มืดแล้วนะคะ ยังยังสนุกกันอยู่เลย
ผ่อนผม เอาหนึ่งสองสามลง รถไฟลงมาแล้วจ้า จ้าเอ๊ะเย้ เย้ เอาหนึ่งสอง เอาลง
โอ้โหกอดเอวกันเลยนะ
จ้าเอ ตามหาพี่มีใจนะพี่มีใจอยู่ไหนนะเรียกพี่มีใจสิ พี่มีใจอยู่ไหนเอ้า จ้าเอ ไปไหนต่อ เอาไป <laughs> โอ้ จ๋า วาย เอาเร็วพี่มีใจรอน้องด้วยพี่รีมีใจรอน้องด้วย เอามาจ้าเอ๋เอามาลงไปรถไฟเลย ไปรถไฟเลย อ้าวเกาะกันแน่นๆนะเอาหนึ่งสองสาม let's go ปูนปูน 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 อ่า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ พี่มีใจระวังนะพี่มีใจสไลเดอร์ลงมาเร็ว พี่มีใจสไลเดอร์ลงมา
ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ถ้าคนไหนอยากมาที่นี่ก็มาได้นะคะที่ดักแลนด์นะคะ เราจะจะมาทุกวันเลยค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย